ไอเทมผิวกายที่ใช้แล้วชอบการที่จะเป็นผู้หญิงตัวหอมได้นะคือต้องใช้ชอบแบบชอบมากๆอ่ะมันจะใสขึ้นอีกระดับเลยอ่ะถ้าไม่เชื่อฉันแล้วจะเชื่อใคร สวัสดีค่ะทุกคนเจอกันกับนัตตี้พลอยนะคะคลิปนี้จะมาทำ favorite ไอเทมผิวกายที่ใช้แล้วชอบมาดูกันนะคะว่านัตตี้ชอบตัวไหนบ้างแล้วก็อินตัวไหนบ้างในตอนนี้ค่ะก่อนที่จะมาดูนะคะมาดูกันว่าสภาพผิวกายนัตตี้หรือว่าการใช้ชีวิตของนัตตี้เนี่ยเป็นยังไงนะคะคือนัตตี้ไม่ใช่คนขาวนะคะนี่คือสีผิวธรรมชาติที่ไม่ได้โบ๊ะไม่ได้ยังไม่ได้ทากันแดดเลยนะคะเพราะจะมาทาให้ดูนี่ทาแค่แบบว่า oil บำรุงผิวนะคะแต่ว่าสมัยแบบเด็กๆเลยเนี่ยจะเป็นคนที่ผิวค่อนข้างคล้ำเลยนะผิวแบบว่าผิวสองสีค่อนข้างคล้ำเลยนะคะแต่ว่าพอโตขึ้นเราก็มีการแบบดูแลเอาใจใส่ผิวกายแล้วเนี่ยมันก็แบบดูสว่างขึ้นนะแล้วก็เป็นคนที่ผิวกายเนี่ยค่อนข้างแห้งนะคะแล้วก็เป็นคนที่ชอบออกกำลังกายกลางแจ้งชอบออกกำลังกาย outdoor นะคะค่อนข้างที่จะ adventure มากๆเลยเพราะว่าชอบวิ่งวิ่งแบบวิ่ง trail ระยะเวลาหลายชั่วโมงนะคะแล้วก็เจอแดดค่อนข้างหนักมากๆกับผิวกายนะคะมันก็เลยอาจจะมีแบบเป็นกระกระอะไรแบบนี้ที่เกิดขึ้นนะเวลาที่เราไปเจอแสงแดดนะคะแล้วก็จะมีสีผิวแบบไม่สม่ำเสมอบ้างในบางส่วนที่ต้องเจอแดดนะคะมาดูไอเทมแรกกันเลยไอเทมแรกนะคะตัวนี้นัตตี้บอกเลยว่าชอบมากเป็นครีมอาบน้ำค่ะทุกคนตัวนี้จะเป็นจาก Baby My Ultra Mild Shower นะคะตัวนี้คือชอบมากคือใช้มาหลายขวดแล้วค่ะทุกคนนี่คือขวดที่หมดแล้วนะมีแบบซื้อตุนไว้แบบนัตตี้จะซื้อตุนไว้ตลอดทุกคนนี่นี่อันนี้ก็คือแค่ส่วนหนึ่งนะชอบมากจริงๆนะนี่ทุกคนก็จะคงจะรู้แล้วว่าชอบมากจริงไม่งั้นแล้วคือแบบไม่ซื้อเยอะขนาดนี้นะคะและใช้หมดไปหลายขวดมากๆแล้วค่ะทุกคนตัวนี้เนี่ยจะบอกว่าทำไมถึงชอบตัวเนื้อครีมเขาอะเวลาที่เราใช้พวกสบู่เหลวในการอาบน้ำใช่ปะบางทีอะเราต้องบีบค่อนข้างหลายปั๊มมากๆเลยกว่าจะแบบว่าถูได้ทั่วตัวแต่ตัวนี้น่ะนัตตี้บีบแค่ปั๊มเดียวอะคือสามารถถูได้ทั่วตัวเลยแล้วแบบฟองนุ่มฟองแบบละมุนมากๆนะคะที่สำคัญคือกลิ่นหอมมากกลิ่นที่นัตตี้ชอบเนี่ยจะเป็นกลิ่นสีฟ้าตัวนี้ก็ชอบนะคะแล้วก็กลิ่นสีชมพูก็ชอบนะคะจริงๆอะหอมทุกกลิ่นเลยนะคะหอมแบบสะอาดสะอาดแล้วก็มีความแบบว่าหวานๆละมุนละมุนด้วยนิดนึงอะชอบมากอยากให้ทุกคนแบบไปลองใช้กันดูนะคะแล้วตัวนี้เนี่ยหลังจากที่เราอาบน้ำแล้วเนี่ยผิวไม่แห้งตึงนะคะรู้สึกแบบว่าทั้งได้อาบน้ำแล้วก็ทั้งได้บำรุงผิวไปด้วยตัวนี้ก็คือสามารถแบบใช้ได้แบบทั้งครอบครัวเลยนะแบบคุณพ่อคุณแม่หรือว่าเด็กๆอะไรเงี้ยคือสามารถใช้ได้นะคะด้วยความที่เขาเป็นแบบ Baby Mild เขาก็จะเหมาะกับแบบสภาพผิวที่บอบบางแพ้ง่ายและระคายเคืองง่ายนะคะแล้วก็นัตตี้เป็นคนที่แพ้ง่ายด้วยนะคะผิวกายถ้าใช้สบู่อะไรที่มันแรงมันจะรู้สึกแบบคันขึ้นมาทันทีเลยนะคะมาดูไอเทมต่อไปตัวที่สองนะคะทุกคนทุกคนเคยเดินผ่านผู้หญิงที่แบบตัวหอมปะหรือว่าคนที่ตัวหอมๆอะคือนัตตี้ก็แบบว่าเฮ้ย พอเราเดินผ่านคนแบบนั้นน่ะแล้วเราจะคิดว่าเขาอะทำได้ยังไงทำไมเขาถึงแบบตัวหอมมีกลิ่นหอมๆออกมาจากตัวแค่เดินผ่านอะไรแบบนี้คือก็อยากเป็นแบบนั้นมากเลยแต่รู้ไหมคะนัตตี้มาค้นพบแล้วนะคะว่าการที่จะเป็นผู้หญิงตัวหอมได้นะคือต้องใช้ Body Oil ค่ะ อาร์ตี้เพิ่งเปิดใจใช้ Body Oil นะคะ และคือ Body Oil นี่ทำให้ผิวเราชุ่มชื้นด้วย และกลิ่นหอมติดผิวแบบทั้งวันตอนนี้ก็คือกลายเป็นคนตัวหอมไปเลย คือมันเลิศมากค่ะทุกคน ตัวที่นัตตี้ใช้นั่นก็คือเป็นของแบรนด์นี้นะคะ หอมมากนี่คือปิดฝาอยู่ ยังได้กลิ่นออกมาแบบหอมขนาดนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นของ Journal Body Oil ค่ะ คือปกตินะตี้พยายามเปิดใจใช้ oil แล้วค่ะทุกคน เพราะนัตตี้รู้ว่าการใช้ oil เนี่ยมันจะทำให้ผิวเรานี่ชุ่มชื้นได้ยาวนานแล้ว แต่ว่านัตตี้เคยใช้ Body Oil ต่างๆมาแล้วเนี่ย แล้วมันยังไม่ถูกใจ เพราะว่ามันใช้แล้วมันมีความเหนียวเหนอะหนะมาก แต่ตัวนี้ของแบรนด์ Journal คือไม่เหนียวเหนอะหนะเลย ชอบแบบชอบมากๆอ่ะ คือนัตตี้สภาพผิวกายมันแห้งมากเลยต้องหา Body Oil มาใช้นะคะ แล้วก็ต้องเป็น Body Oil ที่ซึมง่ายเนื้อบางเบาไม่เหนียวเหนอะหนะคือตัวนี้คือ the best แล้วที่สำคัญคืออะไรคะทุกคนนอกจากให้ผิวชุ่มชื้นแล้วดูผิวนัตตี้ มันเงา มันเงาแบบเล่นแสงมากๆ เหมือนผิวแบบสุขภาพดีมาก นี่ แบบนี้เลยค่ะ นี่เห็นไหมมันจะเงาเงาแบบนี้อะพอผิวมันเป็นแบบนี้มันจะทำให้เราดูเป็นคนที่ผิวสุขภาพดี เหมือนเป็นคนที่ดื่มน้ำเยอะๆ เหมือนเป็นคนที่นอนเยอะๆเลยอะตี้ให้ดูเนื้อใกล้ๆนะคะ ตัวนี้คือเนื้อบางเบามากนะของ Journal นะคะ เนื้อตัวนี้เนี่ยบางเบาแล้วก็ซึมไวมาก แล้วพอเวลาที่ทาเนี่ยผิวของเราก็จะมีความแบบ glow เล่นแสงนะคะ คืออยากให้ดมกลิ่นมากจริงหอมมาก กลิ่นที่นัตตี้ใช้ตัวนี้เนี่ยจะเป็นชื่อกลิ่นว่า First Love นะคะสำหรับใครที่แบบว่าเป็นสาวหวาน เป็นแบบว่าอยากเป็นแบบลูกคุณหนูอะไรแบบนี้นะคะ ก็คือใช้กลิ่นนี้เลยสำหรับวิธีการใช้นะคะ คือง่ายมากๆเลยหลังจากที่เราอาบน้ำนะคะ ตัวเรายังมีความเปียกหมาดๆอยู่นะคะ ก็หยด body oil ลงที่มือเรานะคะ แล้วก็ค่อยๆลูบไล้ให้ทั่วร่างกายของเรานั่นเองนะคะ วิธีนี้เนี่ยจะทำให้ oil เนี่ยซึมซาบกับผิวของเราได้ดีมากยิ่งขึ้น และตัวนี้เราสามารถใช้ได้ทุกๆวันนะคะ จะใช้เช้าใช้เย็นก็ได้ ใช้เย็นนี่คือแบบหลับสบายมากเลยนะ เพราะว่ากลิ่นเนี่ยมันแบบแบบมีความผ่อนคลายอะเคยเห็นไหมคะคนที่แบบว่าฉีดน้ำหอมแล้วทำไมเอ๊ะน้ำหอมมันอยู่ติดตัวเขาทั้งวันเลย บางคนฉีดน้ำหอมแป๊บแป๊บเดียวก็คือแบบกลิ่นหายแล้วเหยไปไหนหมด คือการฉีดน้ำหอมให้กลิ่นเนี่ยติดทนมากนะคะ นั่นก็คือผิวเราต้องชุ่มชื้น เพราะฉะนั้นเนี่ย body oil น่ะช่วยได้ค่ะทุกคน และพอเราไปฉีดน้ำหอม ฉีดบริเวณจุดชีพจรต่างๆเนี่ยจะทำให้น้ำหอมเนี่ยติดทนมากๆเลยค่ะ หรือว่าจะใช้ body oil นะคะผสมลงในน้ำแช่อ่างก็ได้นะ ตัวนี้คือแนะนำเลยนะคะสำหรับใครที่แบบว่าอยากเป็นคนแบบผิวชุ่มชื้น แล้วก็เป็นคนที่แบบว่าตัวหอม กลิ่นหอม คนเดินผ่านก็คือมีความดึงดูดต้องเหลียวหลังแน่นอนนะคะ ใช้ body oil ที่ใช้กลิ่น First Love นะคะ แต่ว่าเขาเนี่ยไม่ได้มีแค่กลิ่นเดียวเขามีหลายกลิ่นให้เลือกด้วยนะคะ คือ ชอบมากอะคือติดมากอะตอนนี้ต่อไปนะคะ คือตัวนี้เนี่ยนัตตี้เพิ่งจะได้ทำความรู้จักกับเขานะคะ แล้วก็ใช้มาได้เกือบจะหมดขวดละ คืออันนี้ค่ะนัตตี้ก็โดนป้ายยามาจากใน TikTok อีกทีหนึ่งนะคะ แต่ว่าตัวนี้คือเป็นตัวที่เป็นโลชั่นที่เป็นเนื้อเซรั่มที่เปิดไฟให้ผิวอย่างแท้จริง แต่ว่าขวดนี้เนี่ยราคาค่อนข้างจึ้งอยู่ แต่ว่ามันคุ้มค่ากับการลงทุนค่ะทุกคน เพราะว่ามันบีบแค่นิดเดียว และเราสามารถถูทาได้ทั่วตัวเลยนะคะ ตัวนี้ชื่อแบรนด์ว่านาลาพิสนะคะ คุณสมบัติพิเศษของตัวนี้เนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของการผลัดเซลล์ผิวค่ะทุกคน antioxidant บำรุงผิวให้ชุ่มชื้นด้วยนะคะ แต่เป็นตัวที่ช่วยผลัดเซลล์ผิวแต่แบบผิวไม่ระคายเคืองนะคะ และที่ชอบตรงที่เนื้อเบามากปึ๊บนี่ เนื้อเบามากๆ แล้วพอเนื้อเบาแบบนี้มันจะสามารถทำให้เราเนี่ยทาผิวได้ทุกวัน แต่ว่านัตตี้อาจจะทาแค่ตอนช่วงกลางคืนเท่านั้น คือหนึ่งวันทาแค่หนึ่งครั้งนะคะ ตอนนี้ก็คือใช้หมดไปเท่านี้แล้วค่ะ เกินครึ่งขวดละ ลงรีวิวป้ายยาไปในเพจนะคะ ก็มีหลายคนมาบอกว่าใช้อยู่เหมือนกันและดีมากจริงๆ และจากที่นัตตี้ใช้มานะคะ คืออย่างที่บอกว่านัตตี้เป็นคนที่วิ่ง outdoor น่ะบ่อย แล้วก็ตากแดดบ่อย แล้วสีผิวนัตตี้มันจะเป็นผิวตรงที่เจอแดดมันก็จะคล้ำ ผิวตรงที่ไม่เจอแดดมันก็จะขาว มันเลยจะผิวที่มันแบบไม่สม่ำเสมอ อย่างตรงนี้นัตตี้จะใส่นาฬิกาตลอดนะคะ นาฬิกาแบบคนวิ่งเขาใส่นาฬิกาเนาะ มันก็จะเป็นรอยนาฬิกาเลยนะ ตอนที่แบบก่อนหน้านี้เป็นรอยนาฬิกาแล้วที่พยายามแบบบำรุงผิว และผิวมันก็สม่ำเสมอขึ้น แทบจะไม่เห็นนาฬิกาแล้วนะคะ แล้วก็ตรงหลังนะคะ ไม่รู้ว่าตอนนี้ยังเห็นอยู่หรือเปล่า ตรงหลังนะคะ เห็นไหมมันจะเป็นรอย sport bra ค่ะทุกคน เพราะว่านัตตี้ไป ตากแดดมาแล้วก็ใส่ sport bra นะ แต่ว่ามันจางลงมากๆคือก่อนหน้านี้มันเห็นชัดแบบมันเห็นชัดมากๆเลยอะด้านหลังคือแบบโอ้โหเครียดมากไปลองค่ะ ตัวหนึ่งนะคะที่บำรุงผิวนะคะ ที่ราคาแบบน่ารักลงมาอีกนะคะ แล้วก็ชอบเหมือนกันเนื้อดีมากก็คือตัวนี้ค่ะ หลอดยับยุยี่มากๆเลยนะคะ สูตรนี้นะคะ Vaseline Healthy Bright ก็จะเป็นสูตรที่ช่วยในเรื่องของการผลัดเซลล์ผิวเผยผิวเรียบเนียนกระจ่างใส ตัวนี้ก็คือผลัดเซลล์ผิวได้นะคะ แล้วเนื้อดีมาก แล้วที่นัตตี้ชอบนะคะ นี่เห็นไหมมีตุนด้วยมีตุนด้วยเห็นปะแล้วหลอดใหญ่มากๆนะคะ ตัวนี้ที่ชอบคือช่วยเรื่องการผลัดเซลล์ผิวได้ผิวเรียบเนียนกระจ่างใส และกลิ่น หอมมาก กลิ่นมันหอมแบบน่าดึงดูด น่าหลงไหล ผู้หญิงเท่ๆอ่ะ เออ คือรุ่นนี้เนี่ย รุ่นแบบกูต้าไฮยาเนี่ย แบบตอนนี้จะหมดละเอาอันใหม่ให้ดูอะเนื้อดี เกลี่ยง่าย บางเบา ซึมง่ายนะคะ พอเราเกลี่ยเห็นปะ เนื้อมันก็จะมีความแบบเป็นเซรั่ม เซรั่มใสๆแบบนี้นะคะ แล้วกลิ่นหอมจริงค่ะ มี เอช เอ บี เอช เอ พี เอช เอ ด้วยนะคะ แล้วก็ทำให้ผิวของเรามีความฉ่ำๆได้ด้วยนะคะ และยังมีวัสลีนอีกสูตรหนึ่งนะคะ ตี้เอาให้ดู เพราะว่าตัวนี้ตี้ใช้หมดแล้วนะคะ นี่ สูตรสีชมพูนะคะ สูตรสีชมพูก็จะช่วยในเรื่องของผิวกระจ่างใสนะคะ คือเราสามารถใช้คู่กันกับสูตรนี้ได้เลยนะคะ ใช้หมดเองจริงๆ หมดแล้วจริงๆ แล้วเก็บไว้เป็นหลักฐานให้กับทุกคนได้ดูว่าฉันใช้จริงนะแก ตัวต่อไปนะคะเป็นโลชั่นที่เรียกได้ว่าดีมากดีมากนะคะนั่นก็คือเป็นวัสลีนสูตรสามตัวนี้ที่ป้ายยาบ่อยมากค่ะทุกคนตัวนี้ทำให้ผิวของเราเนี่ยกระจ่างใสขึ้นได้จริงอันนี้บอกเลยว่าเห็นผลจริงนี่ฉันเก็บ <laughs> ขวดไว้ให้ดูอีกแล้วนะทุกคนต้องเชื่อฉันนี่คือขวดเปล่านะคะสูตรสามนะคะตัวนี้เนี่ยจะเป็นสูตร Niacinamide Brightening Body Lotion นะคะฉันชอบ Niacinamide มากตัวนี้มาอยู่ใน Niacinamide ทาผิวกายนะปกติเราที่ทาผิวหน้าอยู่แล้วแต่เนี้ยเอามาลงผิวกายแล้วคิดดูว่าจะทำผิวกระจ่างใสได้ขนาดไหนหลังจากที่แบบใช้มาหลายขวดมากๆนะคะนัตตี้ก็เลยซื้อขวดใหญ่มาเลยบิ๊กเบิ้มคนที่ผิวแห้งมากๆเนี่ยจะ love แต่ว่าคนที่ไม่ชอบความเหนอะหนะก็อาจจะไม่ love นะคะเพราะว่าน้องค่อนข้างเนื้อหนักเนื้อหนักจริงค่ะเนื้อค่อนข้างหนักดูอย่างนี้เหมือนจะไม่หนักนะแต่ว่าค่อนข้างเหนอะหนะตัวอยู่อาจจะไม่สบายผิวเวลาที่เรานอนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยใช้ไม่ต้องเยอะเลยค่ะก็ อดทน <laughs> อดทนในการใช้แล้วกันนะคะเพราะว่าตัวนี้ทำให้ผิวกระจ่างใสขึ้นได้จริงต่อไปนะคะมาดูในหมวดของกันแดดผิวกายกันบ้างนะคะก็นัตตี้ชอบออกกำลังกาย outdoor วิ่งกลางแจ้งหลายชั่วโมงหนักๆหลายชั่วโมงนะคะนัตตี้ก็ต้องทากันแดดตัวหนักมากๆเช่นเดียวกันกันแดดนัตตี้ให้สองตัวนะคะกันแดดที่ใช้ในชีวิตประจำวันกับกันแดดที่ใช้ในเวลาที่ไป adventure แบบตากแดดหลายๆชั่วโมงแบบวิ่ง trail หลายชั่วโมงอะไรแบบเนี้ยถ้าในชีวิตประจำวันนัตตี้ก็ยังคงยกให้เป็นของแบรนด์ Biore สูตรนี้นะคะจะเป็นแพ็กเกจใหม่นะคะ เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวก พี เอ สาม บวกนะคะที่ตี้ชอบตัวนี้เพราะว่าเนื้อดีเนื้อบางเบาไม่เหนียวเนื้อหนะสามารถใช้ได้ทุกๆวันนะคะและที่สำคัญนะเวลาทาเนี่ย จะปรับผิวให้กระจ่างใสขึ้นได้ด้วยแล้วผิวจะแบบว่าเงาๆด้วยนะเดี๋ยวตี้ทาข้างนี้ให้ดูนะคะแล้วก็จะได้เปรียบเทียบกัน นี่เห็นปะมันจะใสขึ้นอีกระดับเลยอะก็ผิวมันก็จะมีความแบบเงาๆด้วยนะตี้ชอบคือนัตตี้ใช้มาตั้งแต่ตั้งแต่แพ็กเกจเก่าแล้วนะดูสิว่านัตตี้ใช้สูตรของเขามาหลายสูตรมากๆอันนี้คือหมดหมดเกลี้ยงไปแล้วนะคะนี่อันนี้คือแพ็กเกจเก่าทุกคนจำได้ปะนี่แพ็กเกจเก่าของเขาจะเป็นแบบนี้นะคะแล้วก็ส่วนอันนี้จะเป็นแพ็กเกจใหม่ลูกสูตรหนึ่งนะคะที่ที่ชอบนะก็คือเป็นสูตรนี้นะคะตัวนี้ก็เป็นกันแดดเหมือนกันแต่ว่าเนื้อของเขานี่จะออกมาเป็นโทนที่เป็นสีม่วงนะคะสีม่วงเนี่ยมันก็จะสามารถทำให้ผิวของเราเนี่ยกระจ่างใสขึ้นได้อีกนะคะนี่คือคือจะหมดแล้วเห็นปะ มันจะเป็นเนื้อสีม่วงทุกคนไม่แน่ใจว่าจะเห็นหรือเปล่ามันจะเป็นแบบม่วงๆพาสเทลอ่อนๆแบบนี้นะคะมันตัวนี้มันจะขาวขึ้นมากกว่าตัวสีชมพูนะคะเพราะว่ามันจะสามารถแบบ tone up ผิวของเราได้นะเห็นปะและตัวนี้นะทาไปวิ่งนะคะไม่ไหลมากับเหงื่อด้วยสูตรสีม่วงนะแต่ว่าตัวสูตรสีชมพูยังแอบไหลมาบ้างนะคะแต่สีม่วงคือไม่ไหลเลยนะคะแล้วก็แล้วผิวเวลาเจอแสงก็จะมีความแบบเงาเงา glow glow ฉ่ำๆด้วยนะคะเชื่อเถอะใช้หมดเยอะขนาดนี้นะคะเชื่อเถอะ ตัวต่อไปตัวสุดท้ายนะคะนั่นก็คือกันแดดตัวที่นัตตี้ใช้เวลาที่นัตตี้ต้องเจอแดดหนัก หรือว่าไปทำกิจกรรม adventure ออกกำลังกายนะคะ ก็คือจะใช้เป็นตัวนี้ค่ะ ก็คือดีนะคะ ตัว Banana Boat คือ Banana Boat อ่ะเขามีหลายสูตรนะคะทุกคนแต่ว่าถ้าจะแบบว่าต้องไปเจอแดดให้ใช้ตัวที่เป็น very water resistant นะคะ กันได้ทั้งน้ำแล้วก็เหงื่อคือเหมาะกับนักกีฬามากๆเลยนะคะ ตัวนี้ เอส พี เอฟ ห้าสิบบวก พี เอ สี่บวกก็คือให้มาเยอะมาก ตัวนี้เนี่ยจะเนื้อหนักเนื้อเหนียวนะคะ ด้วยความที่การกันแดดที่ประสิทธิภาพค่อนข้างสูงของเขาเนี่ยก็เลยจะเนื้อหนักมากเห็นปะ เนื้อมันหนักมาก แต่ว่าไม่เป็นไรสามารถแบบ ช่วยเราได้อยู่เห็นไหมเนื้อค่อนข้างหนักอยู่ ตัวนี้เนี่ยเขาบอกเลยว่าเป็นแบบ Sport Ultra นะคะ ก็คือแบบนักกีฬาอะไรอย่างงี้ก็คือใช้ไปเลยนะคะแต่ถ้าถามว่ามันสามารถกันได้แบบโหว้าวมากผิวไม่มีการแบบว่าคล้ำลงเลย อันนี้ก็คือไม่ขนาดนั้นนะคะ ด้วยความที่นาเตียวิ่งหลายชั่วโมงมากๆ เมื่อช่วงสิ้นเดือนกันยาที่ผ่านมาเนี่ยนาเตียไปวิ่ง trail นะคะ ระยะ ยี่สิบห้า กิโล แต่ว่ามันแดดแบบมันแดดจัดมาก มันตากแดดแบบหลายชั่วโมงที่แดดจัดๆนะคะ ประมาณเก้าโมงสิบโมงอ่ะมันร้อนผิวมากๆเลยนะคะ แล้วก็นาตี้ก็ทากันแดดตัวนี้ ทาน้องแบบปริมาณที่แบบพอดีพอดีนะคะ ไม่ได้ทาปริมาณเยอะ ถ้าตี้รู้ว่านาตี้จะต้องไปเจอแบบนานขนาดนั้นตี้คงทาปริมาณเยอะมากกว่านี้ แล้วก็ทาซ้ำสองรอบสามรอบอะไรแบบเนี้ยผิวก็มีความแบบแตกต่างกันอยู่แบบสีขานะคะทุกคน ตรงที่ใส่กางเกงกับตรงที่ไม่ใส่กางเกงก็คือแตกต่างกันอยู่ แต่เห็นไม่ค่อยชัดเลยว่ามันเป็นขีดอะไรขนาดนั้นนะคะ แต่นาตี้จะให้ดูนะคะทุกคน คือนาตี้ไปวิ่งกับน้องๆด้วย น้องๆทุกคนก็เจอแดดเหมือนกัน แต่น้องๆไม่ได้ทากันแดดตัว ก็คือเดี๋ยวตี้ขึ้นรูปให้ดูนะคะว่าขาเนี่ยตี้จะวงให้ ขานาตี้ขาไหน ขานาตี้เห็นไปว่าสีมันจะไม่ค่อยแตกต่างกันเท่าไหร่ แต่กับน้องๆนี่คือสีมันแบ่งขั้นอย่างชัดเจนเลยนะ ถ้าไม่เชื่อฉันแล้วจะเชื่อใคร กับคนที่ตากแดดแบบจัดขนาดนั้นนะคะ หมดแล้วเรียบร้อยนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกๆคนนะคะ กับไอเทมผิวกายที่นาตี้คัดมา ตัวที่นาตี้ใช้แล้วก็ชอบจริงๆในคลิปนี้นะคะทุกคน ชอบกดไลค์คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ เจอกันได้ในคลิปหน้านะคะ ขอให้ทุกคนมีผิวกายที่สวยใสสุขภาพดีนะจ๊ะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ